สกตนครสวรรค์จำกัด หรือสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสนครสวรรค์จำกัด จำหน่ายสินค้าเกษตรมีคุณภาพ ปุ๋ยเคมีมาตรฐาน เช่น ตรากระต่าย หัววัวคันไถ เคมีเกษตร เมล็ดพันธุ์ข้าว ข้าวโพด ได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมวิชาการเกษตร ข้าวสารเกรดเอ ทั้งข้าวหอมมะลิ ข้าวขาวนาปี ข้าวกล้องเพื่อสุขภาพ ได้ผลผลิตจากลูกค้าธกส สินค้าอุปโภคบริโภคทุกชนิด และมีทั้งชุดน้ำยาอเนกประสงค์ น้ำยาล้างจาน ปรับผ้านุ่ม ซักผ้า ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน สมาชิกสกตซื้อสินค้าปลายปี มีเงินเฉลี่ยคืนให้ ยินดีรับบัตรสินเชื่อเกษตรกร สนใจติดต่อสกตได้ที่ธกสทุกสาขาในเขตจังหวัดนครสวรรค์ หรือโทร 056 312 264 เลือกสินค้าเกษตรดี มีคุณภาพ เลือกสกตนครสวรรค์